ถ้าเราตัดเนื้อเต้านมไปเยอะเนี่ยโอกาสที่จะให้นมลูกก็จะน้อยลง
คุณหมอคะในส่วนที่เป็นการยกกระชับหน้าอกเนี่ยหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยสามารถให้นมลูกได้ไหมคะ
การผ่าตัดเต้านมครับถ้าเกิดเรามีการตัดเนื้อเต้านมไปเนี่ยในเนื้อเต้านมมันก็จะมีท่อน้ำนมถ้าเราตัดเนื้อเต้านมไปเยอะเนี่ยโอกาสที่จะให้นมลูกก็จะน้อยลงเพราะว่าตัวผลิตเต้านมมันน้อยลงอย่างหนึ่งครับถ้าการผ่าตัดไหนที่มันผ่านเข้าไปตรงบริเวณใต้ต่อตัวลานหัวนมเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ท่อที่เวลาเราจะให้นมลูกจากเนื้อเต้านมนะก็จะมีท่อมาต่อมาที่ตรงบริเวณหัวนมกับลานหัวนมเพราะฉะนั้นการผ่าตัดไหนที่เราลดขนาดเนื้อเต้านมลงน้ำนมก็จะน้อยลงการผ่าตัดไหนที่มีการผ่าตัดที่เข้าไปใต้ต่อตัวลานหัวนมก็มีโอกาสจะโดนท่อน้ำนม
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ก็จะทำให้การให้นมลูกมันน้อยลงตามหลักการจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมหน้าอกครับอันนี้ไม่มีผลครับเพราะเวลาเราเสริมหน้าอกเนี่ยการใส่ซิลิโคนเข้าไปเราจะใส่อยู่ใต้ตัวเนื้อเต้านมไม่ว่าจะเสริมใต้หรือเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันอยู่ใต้ตัวเนื้อเต้านมทั้งหมดเพราะฉะนั้นการเสริมซิลิโคนทั้งหมดเนี่ยไม่มีผลต่อตัวเนื้อเต้านมกับตัวลานหัวนมหรือว่าท่อน้ำนมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นมได้ก็ให้ได้ปกติแต่ถ้าเป็นการผ่าตัดลดขนาดเต้านมเราต้องตัดเนื้อเต้านมบางส่วนเพราะฉะนั้นการให้นมลูกอาจจะทำได้น้อยลงบางการผ่าตัดเช่นลดขนาดหัวนมฮะอย่างเช่นบางคนมีขนาดหัวนมที่ใหญ่มากลดขนาดหัวนมลงครึ่งหนึ่งอันนี้หมอก็ต้องบอกเลยว่าก็โอกาสให้นมลูกก็น้อยลงครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวหัวนมก็คือเป็นรูเปิดของตัวท่อน้ำนมเพราะฉะนั้นเราตัดหัวนมไปท่อน้ำนมก็หายไปเท่านั้น
ม อืม ค่ะ อ๋อ
อีกอันหนึ่งครับเช่นการผ่าตัดที่ผ่านใต้ลานหัวนมฮะ
ค่ะ
นอกจากการยกกระชับนอกจากการลดขนาดหัวนมลดขนาดหน้าอกแล้วสมมติว่าเราผ่าจะเสริมหน้าอกนะแต่เราไม่ได้ผ่าทางใต้ราวนมนะไม่ได้ผ่านทางรักแร้แต่เราไปผ่าตรงปานนม
อืม อ๋อปานนม
ถ้าเราผ่าเข้าไปตรงปานนมเนี่ยข้อดีคือแผลผ่าตัดมาจะซ่อนได้ดีแต่ข้อเสียก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะมันต้องผ่านเข้าไปตัวเนื้อเต้านมค่อยด้วยเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่จะโดนท่อน้ำนมก็มากขึ้นโอกาสจะให้นมลูกได้ก็น้อยลงมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ค่ะ อืม ค่ะ